ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยู เอส เอ็น นะครับผม ก็วันนี้ผมจะมา cast เกม PES นะครับผมเล่นกับพี่ชายผมนะครับ พี่อ่า หล่อเท่นะครับผม <laughs> นี่ นะครับผมอ่า ตอนนี้ก็รอไปเจ็ดศูนย์แล้วนะครับผม ก็ไม่รู้ผมเล่นอ่อนหรือ มันไม่ถนัดมือยังไงก็ไม่รู้นะครับ ผมมาศูนย์ อืม เดี๋ยวโชว์สเต็ปให้ดูนะครับผม เฮ้ย นี่เอา เบรกไม่อยู่ มา เดี๋ยวจะยิงให้โดนเอ้ยจะยิงให้ดู ยิงให้โดนเดี๋ยวจะไปไหนนะ จะยิงให้ดูนะครับผม
เอาเอา
เอ้า อะไรครับเนี่ย มา ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่อุ้ยอุ้ยผิดจังหวะ ประตูรับได้นะครับผม อืม เสียดายเสียดายเสียดายโอ้โหวิ่งมาตั้งไกล อืม เฮ้ย โอ้โห นี่สเต็ป นี่นี่ เจอกระตุกนิดหน่อยก็ขออภัยนะครับผม นี่ พอดีว่า เน็ต เน็ตกระตุกครับผมอืม มา เอ้า <laughs> อะไรของพี่ เออก็นั่นน่ะสิ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง ยู เอส เอ็น ด้วยนะครับผม พูดเร็วเกินไปเปล่าคะเนี่ย อ่ะ นะครับผม เอาแล้ว เอาแล้วนะครับผม เฮ้ยอุ้ย อุ้ยเดี๋ยวดูก่อนอะไรเดี๋ยว อะไรอ่ะเอ้าดูไม่ได้ เฮ้ย เมื่อกี้อะไร พุ่งมันจะหลวดเลยโอ้เกินไป วับ นะครับผม เราไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับ อืมพูดนอกเรื่องนิดนึง เฮ้ยไปแล้ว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 ยิงว้าย เสียเลย เสียจังหวะ ทำไมเป็นอย่างนี้ พี่จะไม่พูดอะไรสักหน่อยเลยเหรอ
อ๋อพี่ก้องพี่ก็พูดดีๆพี่ก็จะเล่นด้วย
อ๋อ ครับ อืม โอ้ อ๋ออันนี้
อันซูฟาติครับผม
อืม ใครครับเนี่ย
นักบอลจากบาร์เซโลนาครับ
บาร์เซโลนา อืม โอ้ ประตูค่อยใครครับประตูเนี่ยไม่รู้จัก ไปครับเตะลูกไก่ให้ดูไป มันจะรวดเลย มา เอ้าว่าเดินไปรับบอล ชึบเอ้า หัวแตก อุ้ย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  เอ้ย ยิงเลยครับเออเนาะ เอ้า
ทำไมพาร์ทหนึ่งไม่ลงได้อีกแล้วใหม่
ออก ออก อืม
มันไม่เหลือแล้วครับ
อืมเหลือแน่นอนแล้วเนี่ย อืมเอ้า ใช้สเต็มหมุนเลย อ๋ออ๋ออ๋อออกออก
ไม่ผมเอ๋ออะไรครับน่ะ
อะไรนะ
คุณพี่ผมเอ๋อครับ
เอ็มบัปเป้เหรอ
ครับผม
โอ้โห เป็นยังไงอะ
ปล่อยบอลออกครับเอ๋อ
โอ้โหคนที่ แล้วจะเตะใส่โค้งสักหน่อย โอ้โห ยังอุตส่าห์ดิฟได้ ถ้าเป็นรถนี่ อืม ทีมนี้ช่างสไลด์นะครับเนี่ย อ๋อ เอ้ยอุ้ย
โรนัลโด
เชี่ยจิ้ว ไหนให้ดูหน่อย โอ้ โอ้ ยิง โอ้ย
ข้ามขา
เอานะครับผม ยิงไม่ได้ครับนะ อันนี้สเต็ปนะครับผม สเต็ปเป็นสเต็ปเป็นสเต็ปอ้าว อ้าว
อิมบัปปี้
โอ้คนอุตส่าห์อ่อนให้
โอ้โหอ่อนให้เหรอครับเนี่ย
ครับ อ่อนให้ครับ
อ่อนให้หรือจะ
อ่อนให้
อ๋อ
อืม อืม อืมขยับไปผิดด้านแล้ว ป๊อก อ่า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 เอ้ยไม่ทันเลย มาแล้วอ๋อโดนใบเหลืองซะด้วยคนนี้ เอาเว้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม
ก็ยิงไม่เข้า
คือแบบ มันไม่ใช่ตรงมันไม่มีคนอยู่อะครับไม่ได้คิดนะ
ลืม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 
อืม อยากเตะลูกโทษมากเลยแต่ตอนนี้นำไปแปดศูนย์นะ
โอ้โหล้ำหน้าเฉยเลย
ว้าวเอ้ยล้ำหน้า
ล้ำหน้า
ล้ำหน้า
ลุกขึ้นโอ้โหนั่งอ่ะดีๆดิวะ นั่งอยู่
ก็ผมนั่งหมัดเอ้ย ขออภัยครับนั่งหมัดกันเลยทีเดียวโอ้ตาย นะครับผม เดี๋ยวมันจะยิงเข้ากูให้ดู ยิงโคตร smooth เลย ยิงเข้าโกให้ดูครับ เออไม่ใช่เข้าโกตัวเองนะเนี่ย เอาเออเออ เอา อะไรครับ โอ้ ส่งให้เขาก่อน โอ้โหโอ้โห ก็เลยยิงไปให้ใครครับเนี่ย
ไม่โดนโดน
โอ้ รำนะ
ล้ำหน้าครับ
โอ้อะไรโอ้
เละด้วย
ไม่กี่ก้าวเลย นะครับผม เดี๋ยวนะครับอะไรนั่นไหน นี่ เฮ้ย เฮ้ย ออกออกเลย ออก ออกมาเลยครับ มาเลยครับ มาเลยครับ มาเลยครับ
อ้าว อ้าว
เอายิงดิครับ ยิงดิครับเออ กดจะยิงเอาเฮ้ยแล้วผมกดผิดอ่ะ
เฮ้ยเข้า
เกือบเข้า กดผิด
เกือบแล้วกูเกือบ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ย เก่งไม่เก่งนะครับลองดูอุ้ยจุกไหมน่ะ
เนี่ยเป็นไงร้องเพลงให้ฟังด้วยเหรอครับ
อืมไม่รู้นะถ้าเขาได้ยินหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
เสียงเบาขนาดนี้
ฟังเลย
ป๊อกโอ้ยเจ็บไหมเนาะ ชึบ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 โอ้ยเฮ้ย โดดได้ไงวะ
ดูดีครับ ดูดีครับ
เอฟป๊อป ถ้าเมื่อตะกี้ไม่เข้าก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ โอ้ยอยากให้เห็นจริงๆเลยนะครับเนี่ย โอ้ อยากให้เห็นจริงๆ โอ้ โอ
ประตูอยู่ไหนอะครับ
้ คือประตูล่มหน คือเอาจริงๆมันไม่น่าเข้านะแต่ว่า ประตูน่าจะมีสองคนนะ พูดไปเรื่อยๆ
ดูสองคนมันก็ไม่ใช่เกมบอลแล้วครับ
เมื่อกี้อะไรกันอ่ะ เออเนาะนะครับผมเอา
ไอ้โง่เอ้ย
อย่าพูดไม่ดีนะครับเนี่ย
ขอโทษครับขอโทษ
เออ อุตส่าห์อัดมาตั้งนานนะครับเนี่ยอุตส่าห์ลมว่าหล่อเท่นะครับเนี่ย อืม เอาเฮ้ยลืมว่าทีมตัวเองอยู่ตรงนี้โอ้ยควายทำไมมันวิ่งไง มา นี่อุตส่าห์ใช้มือเดียวเล่นเลยเนี่ย ประตูยังงัดได้ เดินยังไงนะ อย่าวิ่งดิอย่าวิ่ง อือฮึ เอาเอา โซสเต็ปเขา ชุลมุนวุ่นวายอะไรกับอยู่ตรงนี้เนี่ย นี่ โอ้
หมดเวลาครับ
คือชุลมุนวุ่นวาย
จบลงไปที่เก้าศูนย์
เมื่อกี้ชุลมุนวุ่นวายอะไรครับ อืม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ